แพทริเซีย โน้ตพร้อมใจโพสต์รูปหาดทรายและท้องทะเล เอ๊ะ งานนี้ไปด้วยกันหรือเปล่า เรียกว่าอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติกันมาหลายเดือนแล้วครับ พอมีประกาศมาตรการคลายล็อกดาวน์ให้สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ เริ่มเปิดบริการได้แล้วทำเอาหลายคนนะครับที่อัดอั้นพากันเก็บกระเป๋าชวนครอบครัวเพื่อนฝูง และคนรู้ใจครับไปเที่ยวพักผ่อนกันทันที โดยหนึ่งในเป้าหมายที่หลายคนนะครับปัก location ก็คือทะเลนั่นเองครับ เช่นเดียวกันกับเหล่าดาราที่พากัน tag team ไปเที่ยวทะเลกันเพียบ หนึ่งในนั้นครับคือนางเอกสาวหน้าหวานอย่างแพทริเซีย กู๊ด โดยเจ้าตัวนะครับได้โพสต์รูปวิวริมทะเล เห็นหาดทราย น้องม้าและท้องฟ้ายามเย็นๆ ต่อด้วยรูปที่ยืนหลับตาพริ้มอยู่ในทะเล พร้อมกับแคปชั่นครับว่า Long time no see และหลับฝันดีจ้าตามลำดับครับ ในขณะที่ IG ส่วนตัวของหนุ่มโน้ตวิเศษไฮโซหนุ่มคนรู้ใจครับก็ได้โพสต์รูปวิวทะเลเช่นเดียวกัน งานนี้ครับเลยอดคิดไม่ได้ครับว่า สาวแพทริเซียและหนุ่มโน้ตนั้นควงกันไปเที่ยวทะเลเพื่อกระชับรักหรือเปล่า หลังทั้งคู่นะครับต้องรักษาระยะห่างตามหลักของ Social Distancing มานานหรือเปล่าเนาะ เป็นอีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงนะครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ